สุดยอดตำนาน Bmw นะฮะ คันนี้บอกได้เลยว่าน่าจะมีไม่เกิน ห้า คันในประเทศไทยนะครับ ที่เป็นทรงนี้นะฮะ หกสามห้า จี เอส แล้วเป็นหลังคาถลกด้วย โอ้โห โคตรจะเวอร์ แล้วล้อมาในธีมอาพีน่านะฮะ โคตรสวยเลย อันนี้เป็นปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับ เครื่อง สามพันสองร้อยสิบ ซีซี สุดเกิน ประเมินจากสายตาคันนี้ต้องมีสัก ห้า ล้านต้องมี ถ้าขายได้แต่พี่เขาไม่ขายแน่นอน ดูจากภายในนะครับ หลังคาถลกแบบนี้ เปิดซันรูฟมูนรูฟได้ขนาดนี้ ภายในเป็นตัวสีฟ้าตัวนอกนะครับ โอ้โห หายากทุกชิ้น พระเจ้า โหดเกิน นี่จะเปิดเครื่องมาแล้วเป็นเครื่อง M Performance นะ อื้อหือ สุดเลย ดูรถเก่านะฮะ เราต้องดูตรงเส้นสายตรงนี้ครับ เป๊ะ เป๊ะมาก ที่ทำที่ไหนครับเนี่ย สวยเวอร์ ทะเบียนตรงรุ่นด้วยนะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ครับ โอ้โห อยากจะเข้าไปนั่งภายในจริงๆ สวยเกิน มองด้านข้างยังเฟี้ยวเลยนี่ สุด